จากคุณรับแจ้งจากผู้มาดินแดง408ว4ร่วมวิชา010ขณะ011 2011คดีว40หน้าสวนป่า13ที่เหตุ
สวัสดีชิระ80 533 ว10
สายชนะ85 33 10
พี่สวัสดี
สวัสดีครับ
ล้มเองหรือชนเนี่ย
มอไซค์ชนกับรถเก๋งแล้วมอไซค์กระเด็นมาโดนคนเดินข้ามถนน
อืม
คนนั้นก็เจ็บเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะไปโรงพยาบาลเปล่าคนนั้น
คนไหนนะ
เนี่ยทหารอ่ะ
อ๋อ
ผมเกรียนอ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ คนขับมอเตอร์ไซค์คนไหนครับ เจ็บตรงไหนไหม
ผมเหรอ
ครับมีเจ็บตรงไหนไหม
แค่จุกนิดนึงครับ
จะไปโรงพยาบาลไหมครับ
เดี๋ยวรอเคลียร์ฝั่งนี้กันเสร็จก่อนก็ได้
ได้ แต่ไม่มีแผลอะไรใช่ไหม
ไม่น่าจะมีนะครับเท่าที่รู้สึกตัวมันไม่มีแสบๆอ่ะ
โอเค
ก็อาจจะมีแค่นิดหน่อยตรงนี้
อ๋อเล็กน้อย โอเค
ไม่ฟาด
ดีแล้ว ป้ายติดข้างในเลย
ข้างในครับ
พอดีจังหวะไม่รู้รถมันว่างด้วยนะ รถมันว่างด้วยเขาไม่ยังกะไม่ถูกใช่ไหม ก็คนมันจะข้ามไม่ข้าม
ชิระ80 533
วชิระ85 33
เพิ่มเติมที่เกิดเหตุกู้ภัย3 เสน2001 ว10ที่เกิดเหตุเป็นจยว40ครับรถกระบะ แล้วมอไซค์กระเด็นมาโดนคนเดินเท้าเปลี่ยน
รับบาดเจ็บชายหรือหญิงเป็น
ช่วงนี้คนเดินเท้าเป็น หญิงหนึ่งรายเปลี่ยน หญิงหนึ่งรายกู้ภัย3 เสน2001อยู่ระหว่างปฐมพยาบาลว8เพิ่มเติมนำ25เราพอได้แจ้งให้ทราบเปลี่ยน
จักรยานยนต์ไม่บาดเจ็บถูกต้อง
ไม่เจ็บเปลี่ยนแค่จุกเล็กน้อย แจ้งว่าจะเคลียร์ให้เสร็จก่อนยังไม่ไปรอพอเปลี่ยน
ชดีกรุงเทพทราบวชิระ85 33ว10ใกล้แยกสี่ย่าน ลักษณะรถจักรยานยนต์ว40รถยนต์กระบะและบุคคลเดินเท้าทีนี้บาดเจ็บหญิงหนึ่งรายเป็นบุคคลเดินเท้ากู้ภัยสามเสน2001อยู่ระหว่างการช่วยเหลือว8ว00 13 49 5 ตาย05
ไม่มีเหรอ คุยเลยแล้วว่าถ้าเขาจะไปตรวจร่างกายพี่ก็ต้องหยุดงานอะไปดูโรงพยาบาลก่อนแล้วเคลียร์ค่ารักษาแล้วค่าที่รถด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งพี่
อันนี้ทะเบียนนะพี่
ต้องไปดูผู้หญิงคนนั้นด้วย
เพราะว่าไอ้ทะเบียนข้างหลังมันอัดกับล้อเลยมันมองไม่เห็นก็ถ่ายอันนี้ไว้ก็ได้
ชนอ่ะ เราต้องรับผิดชอบสองฝั่งเลย
กันนี่ใช่ไหมพี่
เพราะถ้าเขาไปโรงพยาบาลต้องให้เขาไป
คนนี้ขับครับ
อันนี้มันหลุดออกมาตอนโอเค
พี่มีสิทธิ์ ใช่ไหม คือ เนี่ยพี่มีพรบเข้าใจผมพรบไหมพี่มีประกันพรบอยู่30,000ค่ารักษาถ้าพี่เข้าบอโรพหลน่ะคือพี่ต้องเสียตังค์เลยพี่เข้าไปเช็คร่างกายปุ๊บอะไรเสร็จปุ๊บพี่ออกมาได้เลย เดี๋ยวพรบจะจัดการให้โอเคไหม ไม่ต้องเสียอะไรเลยแต่แค่เอาเอกสารไปแค่นั้นแล้วก็ให้หมอเช็คร่างกายจะดีกว่าพี่ ส่วนตัวผู้หญิงเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเขาจะไปโรงพยาบาลไหมส่วนตัวผู้หญิงพี่ต้องเครียดนะซีเรียสเลยเดี๋ยวให้รถกระบะมาจัดการเพราะว่ารถกระบะเป็นคนชน
อัลฟากิโล 775จากชดี
เรื่องรถเดี๋ยวตำรวจจะยกไปสอนอ เดี๋ยวพี่ไปเช็คร่างกายตรวจร่างกายก่อนเจ็บตรงไหน
ก็มีเจ็บสะโพกกับแค่เจ็บกระหู
อ่า เอาไงพี่
ก็ไปโรงพยาบาลไม่รู้ว่ายังไง
ถ้าไปโรงพยาบาลเดี๋ยวให้ตำรวจเช็คร่างกายเพราะมันเช็คร่างกายดีกว่า
ถ้าไม่ไปก็ไม่เป็นไร อยู่ที่เราอ่ะเราเจ็บใช่ไหมมันก็ไม่ได้อยู่ที่เรา
ไม่บอก
อันนี้ชื่อ
เขามีประกันไหม
ได้ยินพี่แจ้งไง
มาถึงนี่ปุ๊บเห็นรถกระบะจอดอยู่แล้วสักพักตลอแจ้งรถชนไหนวะรถชน
อ๋อ
อ๋อคนเจ็บอยู่นี้
เห็นไม่บอกอะไรนะหน้าห้างสี่ย่าน ผมก็ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ
ไปไหม โอเคเดี๋ยวพาไปโรงพยาบาลปอโลพหลนะเพราะโยนเอกสารไว้
รถไม่รู้ส่วนไหนได้บ้าง
รถมอเตอร์ไซค์พี่มันต้อง20ไปยกได้เพราะว่ารถขยับไม่ได้ให้ทะเบียนมันงอหักไป
รถก็ให้30
ใช่ใช่30ดีกว่า
เพราะมันขับไม่ได้มันอัดกับ
ปอตึงครับปอตึง
แล้วถ้าพี่เอารถไปซ่อมยังไงอ่ะพี่ก็เอาแจ้งยอดบิลมา
มอไซค์นี่เดี๋ยวเอาเข้าสน.สามเสนก่อนนะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าฝั่งนู้นเลย
ไม่จะได้ให้30มารับรถเพราะรถมันขับไม่ได้
พี่ถ่ายบัตรประชาชนไว้ยัง
ใช่มันขับต่อไม่ได้แล้ว เขาหน้าสามเซนอยู่ตรงไหนครับ
สามเสนอยู่ตรงไหนอ๋อตรงนี้ ตรงแยกสี่ย่านแล้วก็เลี้ยวขวา
ถ้ามันอยู่กับผม
เก็บไว้อยู่ใช่ไหม เก็บไว้เลยเก็บไว้เลยเดี๋ยวไปโรงพยาบาลผม
อันนี้ผมไปด้วย
เนี่ยเดี๋ยวนั่งหน้ารถผมไปอ่ะพี่ผมพาไปก่อนนะ
ได้
มา
เข้าบ้านเปล่า
ขอเบอร์ไว้ก่อนนะ
เฮ้ยเข้าบ้านเปล่าไปส่งหน่อย
ไปส่งคนเจ็บ
บ้านติดกันเลย
อ๋อบ้านเขาอยู่ตรงไหนครับ
อยู่บ้านติดกระยายละแย่มัน
อ๋อ เอารั้วพหลใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
พี่ปูนครับปูนต่อเต่าสระอูนอนหนูพี่ชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อปาล์มครับ
ปาล์ม
ครับปาล์มได้หมดเลย
แลกเบอร์กันไว้ก็ได้ แล้วค่อยมาคุยกันทีหลัง ไปรักษาตัวก่อน
เดี๋ยวยังไงผมเสร็จจากโรงพยาบาลเดี๋ยวผมโทรหาพี่หรือพี่จะไปโรงพยาบาลด้วย
เดี๋ยวไม่ครับผมต้องไปวิ่งงานอีก
อันนี้พี่เหลือส่งของอีกกี่ที่ครับ
อะไรนะครับ
เหลือส่งอีกกี่ที่
โหหลายแล้ววิ่งไปเอาของอีก
เดี๋ยว 30กำลังมา
เดี๋ยวไงพี่แจ้งผมมาก็ได้เรื่องซ่อมมอไซค์เรื่องค่าตรวจร่างกายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอางี้นะพี่ไปรักษาตัวก่อนแล้วแลกเบอร์กันไว้
อ่า อ่า
พอพี่รักษาตัวเสร็จก็ค่อยโทรคุยกันแล้วก็มานัดกันที่สน.สามเสน
อ่า
ใช่ใช่ใช่
พอรถต้องไปที่สน.สามเสนนะ
เพราะว่าเดี๋ยว30กำลังมาเอารถ
อ่า
โอเคนะ
ไปพี่ไป
ไปรักษาตัวก่อน
จะได้ไม่เสียเวลา
ครับครับ
ขึ้นรถเลยนั่งหน้าเลย
แลกเบอร์กันไว้แล้วใช่ไหมครับโอเคโอเค
แลกเบอร์ไปแล้ว เดี๋ยวไงพี่แจ้งมาก็ได้ครับเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเรื่องรถเรื่องค่าร่างกายอะไร
ได้ครับ ได้ครับ ผมไม่ได้ล็อกรถ
อุปกรณ์ช่วยเหลือประชาชน
ไปติดต่อที่สนนะ ขอบคุณตำรวจโรงพยาบาลครับได้แล้วครับ
ให้การช่วยเหลือ ประชาชนขอความช่วยเหลือจากคณะว8พลเมือง ในว4ให้การช่วยเหลือได้แจ้งทราบจุดเกิดเหตุภายในเดินล็อก รีสอร์ทวงสว่าง19มีอาสาไทยว4ให้การช่วยเหลือได้หรือไม่แจ้ง
ไปเลยไปเลย เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
ว8 8 0 เคลื่อนที่เร็วโซน3ส่งเข้ามาเป็น ช่วยได้800เลยเป็น จากผู้ภัย302
ตอนนี้ชิระ85 3
วชิระ85 33
เพิ่มเติมเรื่องว10ที่เกิดเหตุผู้บาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ ช่วงนี้กู้ภัยสามเสน2001นำว25รพเปาโลพหลโยธินจย30สนสามเสนรับดำเนินการเปลี่ยน
คดีกรุงเทพทราบว25ทั้งผู้ขับขี่จักรยานยนต์และบุคคลเดินเท้าถูกต้องหรือไม่
ไปแค่ ผู้ขับขี่จยเปลี่ยนคนเดินเท้าเจ็บเล็กน้อยไม่ไปรพ
01นำว25เราพอได้ขอถามเป็น
เปาโลพหลโยธินเปลี่ยน
3นว25เปาโลพลโยธินจักรยานยนต์บาดเจ็บดำเนินการจะได้เป็น
30นำเข้าสนสามเสนเป็น
คดีกรุงเทพทราบมีว8เพิ่มเติมแจ้งให้ทราบในส่วนว8ยานพาหนะภาพถ่ายที่เหตุเป็น
ทราบเดี๋ยวว8รายชื่อกับยานพาหนะจะส่งในระบบ
คดีกรุงเทพทราบข้อความในข่ายไม่ได้ด่วนว00